ของวันนี้มันจะเป็นเรื่องระบบปรับอากาศนะครับ เท่าที่ลองกะเวลาดูนี่น่าจะนานอีกแล้วนะ ก็ เตรียมตัวเตรียมใจหน่อยนะ พอดีมันเป็นอาชีพเราด้วยแหละนะ ก็เลย ต้องพูดละเอียดหน่อยนะครับ
อาจารย์แล้วแอร์ที่ยอดเราจะยังได้ทำใช่ไหม
ทำครับทำ ก็เดี๋ยววันพุธเนี้ยผมไปกับ รุ่นพี่ป.โทอ่ะไปสำรวจสถานที่ก่อนจะได้วางแผน แล้วก็ เดี๋ยวจะได้กำหนดวันว่าจะเข้าวันไหนนะครับ อ่ะเข้าเรื่องนะ
ใช่มาเลย
ก็ ผมว่าสไลด์ชุดนี้ผมใช้พูดหลายวิชาแล้วอ่ะ ก็ พูดแล้วพูดอีกนะครับ เพราะว่า มั่นใจว่าพูดใหม่ก็ยัง ใช้ได้อยู่ครับ เพราะว่า
คนเก่า
อ่ะก็คือเริ่มต้นก็ไล่เบสิกไล่พื้นฐานของระบบปรับอากาศแหละครับ แล้วก็เดี๋ยวจะค่อยๆไล่ดูพวก ระบบต่างๆที่เขาพยายามจะทำออกมาเพื่อให้มันประหยัดพลังงานมากขึ้นมากขึ้นนะครับ อ่ะ รูปนี้นี่ รู้จักหมดทุกคนอยู่แล้วนะครับ วัฏจักรการทำความเย็นแบบอัดไอนะ เริ่มต้นเราเริ่ม ตรงไหนก่อนดี เอาตรงคอยเย็นก่อนแล้วกันนะครับ คอยเย็นก็คือตัวนี้นะ นะครับ ก็ตอนที่เข้าน้ำยาที่เข้าเนี่ยมันก็จะเป็นของผสมใช่ไหมครับ ถูกไหมเป็นของผสมใช่ไหมระหว่าง ของเหลวกับไอ อิ่มตัวนะครับ ที่ความดันต่ำอุณหภูมิต่ำถูกไหมครับ คอยเย็นถ้าเทียบกับแอร์ของจริงก็คือตัวที่อยู่ในห้องเรานี่แหละถูกไหม น้ำยาที่วิ่งข้างใน ตัวเลขที่แนะนำให้จำง่ายๆคือเลข5องศานะครับ สมมุติน้ำยาวิ่ง5องศาใช่ไหม แล้วก็ด้านภายนอกคอยคือน้ำยา5องศามันจะวิ่งอยู่ในคอยทองแดงใช่ไหมครับขดไปขดมา ส่วนด้านนอกเนี่ยเราก็จะมีพัดลมใช่ไหมดูดอากาศจากในห้องเราใช่ไหมครับไปพัดผ่านด้านนอกของคอยใช่ไหม ถูกไหมครับ อากาศในห้องเราเราต้องการตั้ง25เพราะฉะนั้นอากาศภายนอกคอยก็ร้อนกว่าน้ำยาที่อยู่ภายในคอยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นความร้อนจากในห้องเราเนี่ยก็เลย ถูกถ่ายเทไปสู่ตัวน้ำยา ถูกไหมทีนี้พอน้ำยา5องศามันมีของเหลวผสมกับไออยู่ใช่ไหมครับเพราะว่ามันอยู่ในสถานะ ที่กำลังเดือดใช่ไหมกำลังเปลี่ยนสถานะจากของเหลวกลายเป็นไอ พอมันรับความร้อนไปปุ๊บส่วนที่เป็นของเหลวมันก็จะค่อยๆระเหยกลายเป็นไอไปเรื่อยๆถูกไหมครับ ตอนที่เขา ดีไซน์ว่าขาออกจากคอยเย็นตรงเนี้ยเขาก็จะดีไซน์ให้มันเป็นไออิ่มตัวหมดพอดีใช่ไหมครับ ในทางทฤษฎีตรงนี้เป็นไออิ่มตัว 100% ความดันต่ำอุณหภูมิต่ำถูกไหม แต่ว่าในความเป็นจริงคุณเรียน refrigeration มาแล้วใช่ไหม เขาก็จะบอกว่าตรงนี้ให้มันเป็นอะไรนะเป็น superheat สัก 2 องศาอะไรอย่างเงี้ย นึกออกไหมครับใช่2 องศาป่ะ ผมจำถูกไหม ไม่รู้2หรือ3หรือ5อะไรประมาณนี้แหละนะก็คือเผื่อให้มันเป็น superheat เป็นไอร้อนยิ่งยวดนิดๆนะครับเพื่อเวลาที่มันเข้าไปที่คอมเพรสเซอร์เนี่ย มันคอมเพรสเซอร์จะได้ไม่เสียหายถูกไหมเพราะว่ามันต้องรับไอ 100% นะครับ ทีนี้ ตอนนี้มันเป็นอะไรนะเป็นไออิ่มตัวใช่ไหมครับอุณหภูมิต่ำความดันต่ำใช่ไหมแต่ว่ามันก็ยังคงเป็น5องศาอยู่ใช่ไหม ทีนี้หน้าที่ของระบบนี้จริงๆเนี่ยมันคือเอาความร้อนจากในห้องไปทิ้งข้างนอก อย่างนี้ข้างนอกเนี่ยมันอุณหภูมิ30กว่าอย่างเงี้ย ถึงแม้น้ำยามันจะอมความร้อนจากห้องเราไปแล้วนะแต่ว่าตัวมันยังคง5องศาอยู่เนี่ย มันก็ไม่สามารถเอาความร้อนไปถ่ายให้กับอากาศภายนอกได้ใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นที่เราจะต้องทำก็คือ เราจะต้องทำให้ไอน้ำยาเนี่ยไอตัวน้ำยาเราเนี่ยมีอุณหภูมิสูงกว่าภายนอก ถูกไหมไม่งั้นความร้อนที่มันเก็บไว้ในตัวมันไม่สามารถถ่ายออกได้ ก็เลยต้องมีอุปกรณ์ตัวนี้โผล่ขึ้นมาใช่ไหม คอมเพรสเซอร์ ถูกไหมครับ หน้าที่มันจริงๆคือเพิ่มความดันใช่ป่ะ แต่ว่า จุดประสงค์จริงๆที่เราอยากได้ในวงจรนี้คือเพิ่มอุณหภูมิ นึกออกไหมแต่ว่าเพิ่มความดันมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรเพราะว่า มันจะทำให้น้ำยามันสามารถวิ่ง มีแรงวิ่งครบวงรอบของมันได้ด้วยนะครับก็คอมเพรสเซอร์ก็ทำหน้าที่เพิ่มความดันเพิ่มอุณหภูมินะครับ ตอนที่มันออกมาตรงนี้เนี่ยออกมาตรงนี้ก็จะกลายเป็นไอร้อนยิ่งยวดใช่ไหม ถูกไหมครับความดันก็จะกลายเป็นความดันสูงอุณหภูมิสูงไปละนะครับ อุณหภูมิที่แนะนำให้จำง่ายๆก็อยู่แถว 40-50 โอเคไหมครับเพราะฉะนั้นมันก็ร้อนกว่า30แล้วใช่ไหมเวลามันวิ่งออกไปข้างนอกเนี่ยไปที่ตู้คอยร้อนข้างนอกมันก็สามารถ คายความร้อนออกจากตัวมันไปได้ละนะครับ วิธีคายมันก็เข้ามาอุปกรณ์ตัวนี้ใช่ไหม เข้ามาที่ตัวคอนเดนเซอร์ใช่ไหมครับ ข้างในมันก็เป็นคอยเหมือนกับคอยทองแดงเหมือนกับคอยเย็นนี่แหละนะครับ ไอน้ำยาก็จะวิ่งข้างในนั้นใช่ไหมครับส่วนด้านนอกก็เอาอากาศภายนอกกับเป่า นะครับตอนนี้มันเอาอากาศภายนอกเป่าอากาศภายนอก30กว่าองศาใช่ไหมส่วนไอน้ำยาที่อยู่ในท่อมัน 40-50 ใช่ไหมเพราะฉะนั้นความร้อนก็จะระบายออกจาก ไอน้ำยาที่อยู่ในท่อสู่ อากาศภายนอกที่วิ่งอยู่รอบๆท่อทองแดงนะครับ มันก็จะเริ่มเป็นไงลดสถานะใช่ไหม จากไอร้อนยิ่งยวดลงมาเป็นไอร้อนไอร้อนยิ่งยวดมันจะเป็นมีความเป็นไอร้อนยิ่งยวดน้อยลงเรื่อยๆจนกระทั่งกลายเป็นไออิ่มตัวใช่ไหมแล้วก็เปลี่ยนสถานะใช่ไหม ตอนที่เขาออกมาตรงนี้เนี่ยเขาก็ออกแบบว่าให้มันกลายเป็น ของเหลวอิ่มตัว นะครับ แต่ว่ามันก็ยังคงเป็นความดันสูงอุณหภูมิสูงอยู่ดีนะครับ ยังคงเป็น 40-50 องศาอยู่ เพราะฉะนั้น ถ้าเราจะเอามันกลับมา รับความร้อนจากในห้องเราใหม่เราก็ต้องทำให้มันกลับมาที่5องศาเหมือนเดิมถูกไหมครับ วิธีทำทำไงครับ วิธีทำทำไง เราก็ทำตรงข้ามกับคอมเพรสเซอร์เมื่อกี้คอมเพรสเซอร์ทำอะไร เพิ่มความดัน เพื่อเพิ่มอุณหภูมิใช่ไหม เราก็เลยทำสิ่งนี้แทน ลดความดัน เพื่อลดอุณหภูมิ โอเคไหมครับวิธีลดความดันก็ง่ายๆหาอะไรมาขวางท่อไว้นะครับในที่นี้ก็จะเป็นวาล์วลดความดันนะครับ ถ้าเป็นแอร์บ้านหรือว่าตู้เย็นที่มันทำงานค่อนข้างนิ่งที่สภาวะใดสภาวะหนึ่งเนี่ยตรงนี้เขาก็จะเปลี่ยนสภาพเป็น cap tube มาจากอะไรนะ cap tube รู้จัก capillary tube ไหม capillary ก็คือท่อเล็กๆใช่ไหม capillary มันหมายถึงท่อเล็กๆ capillary tube ก็คือเหมือนกับเอาท่อเล็กๆมาขวางทางไว้ให้มันวิ่งยากๆความดันจะได้ตกก็แค่นั้นเองนะครับ หรือว่าจะเป็นวาล์วลดความดันจริงๆก็แบบหน้าตาแบบในรูปอันนี้เขาเรียกว่าเป็น thermal expansion valve นะครับ ก็ วงจรมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ไล่อีกทีตรงนี้เป็นอะไรนะ เริ่มต้นตรงนี้เป็น อันนี้ปกติเขามักจะใช้เลข4เนาะ ถูกไหม เวลาเราเรียนหนังสือมาเนี่ยทางเข้าของคอยเย็นเป็นของผสมใช่ไหมความดันต่ำอุณหภูมิต่ำประมาณ5องศา วิ่งมาเข้าคอยรับความร้อนจากในห้องใช่ไหม ก็ส่วนที่เป็นของเหลวเปลี่ยนสถานะกลายเป็นไอใช่ไหมครับตอนออกตรงจุดที่1นี่ก็จะเป็นไออิ่มตัวหมดพอดีนะครับแต่ความดันอุณหภูมิยังต่ำอยู่ ทีนี้ความร้อนที่มันซับจากในห้องต้องไปคายทิ้งข้างนอกนะครับเราก็เลยต้องผ่านคอมเพรสเซอร์ใช่ไหมคอมเพรสเซอร์ก็ทำหน้าที่เพิ่มความดันเพิ่มอุณหภูมิ ออกไปตำแหน่งที่2ก็ได้เป็นไอร้อนยิ่งยวดความดันสูงอุณหภูมิสูงโอเคไหมครับ จากนั้นมันก็วิ่งไปเข้าคอยล์ร้อนใช่ไหม คายความร้อนออกสู่อากาศภายนอกถูกไหมครับตัวมันเองก็จะควบแน่นใช่ไหมไอร้อนยิ่งยวดมาเป็นไออิ่มตัวมาเป็นของเหลวอิ่มตัวใช่ไหมครับ ตอนที่ออกจุดที่3มันก็จะกลายเป็นของเหลวอิ่มตัวความดันสูงอุณหภูมิสูง เราอยากจะเอามันกลับมา5องศาเหมือนเดิมเราก็ ผ่านวาล์วลดความดัน ถูกไหมครับ มันก็จะลดลงมาที่5องศาเหมือนเดิม ส่วนที่ มันอยู่เป็นของเหลวล้วนๆไม่ได้มันก็จะ ภาษา thermo เขาเรียกว่า flash อะ flash คือมันอยู่ไม่ได้มันก็ต้อง flash กลายเป็นไอไปบางส่วน มันก็เป็นเหตุว่าทำไมตรงจุดที่ 4 นี่มันถึงกลายเป็นของผสม เรียน refrigeration เรียน thermo 1 2 มานี่รู้จัก flash vapor ยังวะ ยังเหรอ จริงป่ะ ของเหลวคงสถานะเป็นของเหลวที่ความดันสูง พอเราจับมันลดความดันลงมา มันจะมีบางส่วนที่คงเป็นของเหลวอยู่ไม่ได้ มันก็ต้องแฟลชกลายเป็นไอไปบางส่วน จริงอ่ะ ไม่ได้เรียนจริงเหรอ ตายละ มันมีอยู่สักที่หนึ่งนะครับ ไม่ thermo 2ก็ refrigeration นะอ่ะ ประเด็นก็เป็นแบบนี้นะครับ
เครื่องอบอย่างเงี้ยอาจารย์ของเรา มันจะมีสถานะหนึ่งที่เป็นแฟลช
ทีนี้ ตรงเนี้ย คุณเห็นตรงนี้ใช่ไหมเห็นหัวมันใช่ไหม จริงๆมันเอาไว้ใช้เซนส์อุณหภูมินะ ผมไม่แน่ใจว่ามันแปะไว้ที่ก่อนเข้าหรือว่าหลังเข้าคอมเพรสเซอร์นี่ผมจำไม่ได้เหมือนจะเป็นก่อนเข้าแหละ คือสายตรงนี้มันก็จะมีกระเป๋าน้ำยาเนี่ยแปะไว้ข้างๆท่อน้ำยาหลักตรงเนี้ย กระเป๋าตรงนี้มันจะเป็นตัวคอยดันไดอะแฟรมในนี้รู้จักไดอะแฟรมเปล่าไม่รู้เป็นแผ่นบางๆอ่ะ มันจะเป็นไดอะแฟรมที่คอยดันก้านวาล์วให้ปิดหรือเปิดอ่ะ นึกออกไหม ในตรงนี้ที่คุณเห็นหัวมันเป็นตุ้มๆอย่างเงี้ยข้างในนี้ก็จะเป็นน้ำยาหรือว่าเป็นสารทำงานอยู่ตัวหนึ่ง ถ้ามันร้อนมันก็ขยายตัวใช่ไหมดันก้านวาล์วให้ปิด ถ้ามันเย็นมันก็หดตัวใช่ป่ะก้านวาล์วก็จะถูกยกขึ้น นึกออกไหมคือก้านวาล์วตรงเนี้ย ก็เดี๋ยวนะวาล์วเป็นอย่างนี้ใช่ไหมนี่เป็นก้านวาล์วใช่ไหมอันนี้เป็นไดอะแฟรม ไอ้ตรงก้านวาล์วตรงนี้มันจะคอยยกขึ้นยกลงได้เนี่ย นึกออกไหมมันจะยกขึ้นยกลงได้ มันจะปรับอัตราการไหลของน้ำยาให้เหมาะสมกับภาระ โหลดอะภาระการทำความร้อนตรงคอยเย็นตรงนี้นึกภาพ สมมุติ โหลดเราน้อยโหลดเราน้อย มันรับความร้อนไปตรง เปลี่ยนหน้าไปแล้ว <coughs> สมมุติโหลดเราน้อยโหลดตรงคอยเย็นเราน้อยเนี่ย ตอนที่มันออกมานะตำแหน่งที่หนึ่งเนี่ยตรงทางออกของคอยเย็นน่ะ มันอาจจะยังไม่เป็นไออิ่มตัว 100% อย่างที่เราออกแบบ แปลว่าอะไร โหลดมันน้อยใช่ไหมความร้อนมันรับไปนิดเดียวเองมันยังไอส่วนที่เป็นของเหลวมันยังกลายเป็นไอไม่หมดเลย แปลว่าอะไรแปลว่าสิ่งที่เราควรทำคือ ลด โฟลว์น้ำยาใช่ป่ะ นึกออกไหมมันก็จะได้มีของเหลวมันจะได้เดือดกลายเป็นไอหมดพอดีตามที่เราออกแบบ นึกออกไหมงั้นไอตัวนี้มันก็จะไปเซ็นอุณหภูมิแล้วมันก็สั่งไอตัวนี้ให้ดัน ไดอะแฟรมลงมา แล้วก็หรี่น้ำยาให้มันวิ่งน้อยลง นึกออกไหมครับแต่พอโหลดมากขึ้นเป็นไง โหลดมากขึ้น ตรงนี้ออกมานี่กลายเป็นสมมติกลายเป็นไอร้อนยิ่งยวดไปละอันนี้แปลว่า flow น้ำยาเราน้อยเกิน เดี๋ยวตรงนี้มันก็จะ sense อุณหภูมิแล้วก็ไปสั่งตรงนี้ให้มันเปิดวาล์ว นึกออกไหมครับ ไอเดียมันเป็น อะไรนะเป็น mechanic 100% อ่ะมันเป็นการควบคุมแบบเชิงกล 100% ไม่ใช่เชิงอิเล็กทรอนิกส์ นึกออกไหม ก็ ถ้าทำงานกันประมาณนี้ก็เล่าให้ฟังแบบนี้นะ ทีนี้ พอเราขยาย ความคิดให้มันใหญ่ขึ้น ขยายความคิดให้มันใหญ่ขึ้น ฟอนต์เละเทะหมดเลยอ่ะก็ เดาๆเอานะ วัฏจักรคือพอเราขยายระบบให้มันใหญ่ขึ้นใช่ไหมแทนที่เราจะทำความเย็นโดยใช้อากาศเป็นสื่อใช่ไหมครับ คือถ้าเป็น split type เป็นแอร์เล็กเนี่ย ในห้องเราเวลาเราทำเย็นเราก็ใช้อากาศเป็นสื่อใช่ไหม นอกห้องที่เป็นคอยล์ร้อนเราจะระบายความร้อนเราก็ใช้อากาศเป็นสื่อใช่ป่ะ ถูกไหมครับแต่พอเป็นระบบใหญ่ขึ้น มันจะเริ่ม ประสิทธิภาพมันจะเริ่มสู้อีกแบบหนึ่งไม่ได้ละสู้แบบที่เราทำน้ำเย็นแทนไม่ได้นะครับสมมติเป็นอาคารขนาดใหญ่ๆใช่ไหมแทนที่เราอยากจะมีระบบสักหนึ่งระบบที่สามารถทำความเย็นได้ทั้งตึกอย่างเงี้ย นึกออกไหม ก็แทนที่เราจะใช้ลมเป็นสื่อเนี่ยมันสู้ไม่ไหวมันก็ต้องเปลี่ยนมาใช้น้ำเป็นสื่อแทน นะครับมันก็เลยเป็นต้นกำเนิดของ เครื่องทำน้ำเย็นหรือว่า chiller หรือ water chiller นะครับ ทำไมน้ำเย็นถึงทำความเย็น ได้มีประสิทธิภาพมากกว่าอากาศเย็น เหมือนเคยพูดใน หลายวิชาไปแล้วล่ะ แต่ไม่รู้นักเรียนลืมนักเรียนเคยฟังมั้งป่ะ มันขึ้นอยู่กับอะไรนะความหนาแน่นกับความร้อนความจุความร้อนจำเพาะของสารทำงาน2ตัวนี้อากาศกับน้ำ จำได้ไหมอะไรเท่าไหร่บ้าง จำได้ไหม จำได้ไหม ตีตารางให้ดู เอาอะไรมั่ง น้ำอากาศ ความหนาแน่นเท่าไหร่ CP เท่าไหร่ น้ำหนาแน่นเท่าไหร่ครับ โอ้นี่มาเยี่ยมเลย997โอเคไหมอุณหภูมิประมาณอย่างเงี้ยถ้าเราจะจำเลขกลมๆเราก็จำ 1,000 ใช่ป่ะกิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรใช่ไหมถูกไหม ถ้าเป็นอากาศล่ะความหนาแน่นเท่าไหร่ครับ เฮ้ยเริ่มละเอียดไว้ 1.16 ใช่ไหม 1.166 1.167 อะไรประมาณนี้ถ้าเราจำเลขกลมๆก็ 1.2 CP ล่ะ อ่ะ 4.187 อากาศล่ะ มีจุดไหม ใช่ไหม เห็นอะไรมั่งตรงนี้ น้ำ แน่นกว่าอากาศพันเท่าใช่ป่ะ ในปริมาตร1ลูกบาศก์เมตรคุณตีกล่อง1คูณ1คูณ1เมตรขึ้นมา1กล่องเนี่ย ในนั้นถ้าจุอากาศเต็มกับจุน้ำเต็มเนี่ยอากาศมีอยู่1กิโล ในขณะที่น้ำมีอยู่1,000กิโล อันนี้ข้อที่1แล้วนะ ข้อที่2คือมันเก็บความร้อนได้มากกว่าอากาศ4เท่าใช่ป่ะ ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นด้วยปริมาตรเท่ากันน่ะ น้ำ ถ่ายเทความร้อนสะสมความร้อนพาความร้อนเคลื่อนที่ไปเนี่ยได้ดีกว่า อากาศเป็นพันเท่าใช่ป่ะ ถูกไหมครับแถมมันหนาแน่นกว่าใช่ไหมเวลาเราส่งไปเราก็ส่งไปเป็นท่อเล็กๆก็ได้ ไม่จำเป็นต้องส่งเป็นท่อลมใหญ่ๆ แบบ10 20 นิ้วอะไรอย่างเงี้ยมันใหญ่ไปใช่ป่ะก็ส่งน้ำไปท่อนิ้ว2นิ้วอะไรเงี้ยส่งไป นึกออกไหมครับ อารมณ์ก็ประมาณนี้นะคือข้อได้เปรียบของน้ำมันก็จะเป็นแบบนี้ทีนี้อ่ะลองดู ในวงจรภาพใหญ่นี่คืออะไรเอ่ย วงจรภาพใหญ่นี่คืออะไรเอ่ย เอาอันที่เราคุ้นเคยก่อนก็คือตัวเมื่อกี้นะครับ ตัวนี้ใช่ไหมวัฏจักรอัดไอใช่ไหม จำได้อยู่นะ คอยเย็นใช่ไหมครับ คอมเพรสเซอร์ คอยร้อนวาล์วลดความดันเห็นไหม ก่อนหน้านี้ถ้าเป็นแอร์เล็กใช่ไหมเมื่อกี้ที่เราอธิบายตรงเนี้ยมันจะเป็นลมใช่ปะ ถูกไหมครับเป็นลมในห้องเราใช่ไหมถูกปะในขณะที่ฝั่งเนี้ย มันก็จะเป็น ลมภายนอกห้อง ถูกไหม ถูกไหมครับที่จะเป็นตัวพาความร้อน ตรงคอยเย็นลมเป็นตัวพาความร้อนในห้องไปแปะทิ้งไว้ที่คอยเย็นใช่ป่ะ ส่วนตรงคอยร้อน ลมก็เป็นตัวพาเอาความร้อนจากคอยร้อนไปทิ้งข้างนอกโอเคไหมทีนี้ chiller คืออะไร chiller ก็คือตรงนี้ครับฝั่งคอยเย็นตรงนี้ แทนที่เราจะเอา อากาศมาเป็นตัวสื่อในการ เอาความร้อนมา dump ใส่ วงจรน้ำยาเราก็ใช้น้ำเย็นแทน นึกออกไหมครับ น้ำเย็นส่งน้ำเย็นเนี่ย มันจะวิ่งเขาดีไซน์ไว้เนี่ยเขาจะจ่ายที่ขาออก7ขาเข้า12เซลเซียสนะครับถ้าเป็นฟาเรนไฮต์ก็เป็น45 55นะครับ เราจ่ายน้ำเย็น7องศาไปใช่ไหมเราจ่ายไปตามส่วนต่างๆของตึกก็มี ปั๊มเป็นตัวส่งนะครับ ห้องไหนพื้นที่ไหนอยากทำเย็นเราก็เอา ตู้พัดลมไปตั้ง ตู้พัดลมที่ว่าก็เรียกถ้าเป็นตู้เล็กก็เรียก fan coil unit ถ้าเป็นตัวใหญ่ก็เรียก Air Handling Unit นะครับเราก็เรียกตัวย่อเป็น FCU กับ AHU นะครับ อย่างที่เราเห็นในห้องเราเนี่ยตัวเล็กๆที่อยู่ข้างหลังเนี่ยเราจะเรียกว่าเป็น fan coil unit เวลาเราไปอ่านแบบมันก็จะเขียนเป็น FCU แล้วก็ใส่เลขรหัสกำกับไว้อะไรเงี้ยนะครับ ก็หน้าตาของ fan coil unit สำหรับวงจรน้ำเย็นก็หน้าตาเดียวกันเลยครับก็หน้าตาประมาณนี้แหละ เพราะฉะนั้นท่อทองแดงที่วิ่งข้างในแทนที่จะมีน้ำยาวิ่งมันก็มีน้ำเย็นวิ่งมันก็แค่นั้นเอง นะครับตรงไหนอยากทำเย็นแล้วก็ fan coil ไปตั้ง ก็เอาน้ำเย็นไปวิ่งข้างในนะครับเอาพัดลมเป่าก็ได้ละนะครับ ตรงเนี้ย เอาพัดลมเป่าใช่ไหม25องศาใช่ไหมครับเป่าผ่านคอยน้ำเย็น7องศาน้ำเย็นก็รับความร้อนเข้ามาใช่ไหมแต่ว่าน้ำเย็นมันเป็นน้ำใช่ไหมมันเป็นของเหลวใช่ไหมเวลามันรับความร้อนเข้ามามันไม่ได้มีการเปลี่ยนสถานะอะไรใช่ป่ะเพราะ มันอยู่ในจังหวะที่มันเป็นของเหลวอัดตัวอยู่นะครับมันก็จะแค่เพิ่มอุณหภูมิเฉยๆ ก็มันรับความร้อนจากในห้องเราไปเนี่ยเข้า7มามันก็จะออก12แล้วมันก็จะวนกลับไปที่ chiller นะครับ จากนั้นมันก็เอาความร้อน dump ใส่วงจรน้ำยา ถูกไหมครับวงจรน้ำยาทำงานแบบเมื่อกี้เลยวิ่งมาเสร็จปุ๊บมาฝั่งคอยร้อนใช่ไหมครับ มันก็จะคายความร้อนออกสู่ภายนอก ตรงนี้จะมีอยู่2แบบ ถ้าฝั่งคอยร้อนของวงจรน้ำยาของ chiller ระบายความร้อนด้วยอากาศด้านบนนี้เราก็จะไม่เห็น โอเคไหมครับก็คือมีพัดลมเป่าออกเฉยๆเลย เหมือนคอยร้อนของแอร์เล็กธรรมดานี่แหละ แต่ถ้าเกิดเราจะทำให้มันมีประสิทธิภาพสูงกว่านี้เราก็เอาวงจรน้ำยาอีกวงโทษเอาวงจรน้ำอีกวงจรหนึ่งมาต่อ เราก็จะเห็นเป็นวงจรที่เราเห็นตรงนี้ครับเราเรียกว่าเป็นวงจรน้ำหล่อเย็นนะครับเป็น cooling water ก็ ไอตัวคอยร้อนของฝั่งน้ำยาเนี่ย คอยร้อนของน้ำยาเนี่ยก็จะแช่อยู่ในวงจรน้ำหล่อเย็นอันหนึ่งนะครับ น้ำหล่อเย็นเข้ามา32องศา รับความร้อนไปก็ร้อนขึ้น37องศา น้ำอันนี้ก็จะวิ่งไปสเปรย์ที่ cooling tower เวลามันสเปรย์ลงมามันก็เป็นฝอยๆใช่ไหมเป็นหยดๆฝอยๆลงมาใช่ไหมครับแล้วก็เป่าลมสวนไป นึกออกไหมหยดน้ำมันก็ผิวนอกของหยดน้ำก็จะระเหยออก ก็จะทำให้หยดที่ยังคงเหลืออยู่เย็นลง แล้วก็ตกลงมายังบ่อที่รอข้างล่าง นึกออกไหมครับ งั้น น้ำที่หยดลงมาที่บ่อข้างล่างก็จะเย็นลง จาก37ก็จะเหลือ32ตามที่เราออกแบบแล้วมันก็จะวิ่งกลับมารับความร้อนจากคอยร้อน ของวงจรน้ำยาของ chiller อีก อย่างนี้ get ไหม งั้นภาพใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ดูวุ่นวายไหม แต่ช่วยไม่ได้นะคุณ มาไกลเกินกว่าจะถอยหลังละ เพราะว่าอีกแป๊บเดียวก็จะจบไปทำงานละนะครับ อ่ะงั้นก็จะเป็นอย่างนี้นะหลักๆก็เดี๋ยวจะค่อยๆไล่ไปว่าแล้ว ถึงเวลาเนี่ย แต่ ในระบบใหญ่แบบนี้ตรงไหนบ้างที่เราสามารถดัดแปลงทำนู่นทำนี่ไปแล้วก็สามารถทำให้มันมีประสิทธิภาพการใช้พลังงานดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นได้นะครับ